เป่ายิ่งฉุบครับ
โอ้ยเด็กๆเคยเล่นคุณกิต
เป่ายิงฉุบ
ถ้าชนะสะสมแต้มมีสิทธิ์ได้ทอง ถ้าแพ้กินไอ้นี่
อันนี้อะไร
นี่
คืออะไรอ่ะ
แพ้ได้กินแมวกันเลยเหรอ
เดี๋ยวเรา
นี่พี่ถ้าเห็นอันเนี้ยรู้เลยว่าเป็นอะไร
แมวผสมซีอิ๊วด้วย
อันนี้เขาเรียกว่า
วาซาบิ
วาซาบิวาซาบิ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตักก่อนเลยเปล่า นิดหนึ่ง
มันจะฮีนเขียนนะ
มันจะฮีน
ฮีน
แปลว่าอะไร
เลยแล้วมันฮีน
อะไร
มันฮีนมันฮีนขึ้นจมูกมันฮีน
ฮีนหมายถึงอาการแสบขึ้นจมูก
มันฮีน
มันฮีน
มันฮีนเลยฮีนแล้ว ฮีนมันฮีนแล้ว
แค่
มันฮีนขึ้นจมูกแล้ว
นี่คือฮีน
น้ำไม่ต้อง
เอา
สรุปคะแนนสรุปคะแนน
ทีมคุณเจเน็ตทำไปได้1 ครั้งค่ะ ตกลงเราแจกไม่ทอง คุณหม่ำก็รับสิ
ผมรับอยู่แล้ว
ได้เลยได้ทองครับ
ยังมีอีกทองยังมีอีกทองยังมีอีกโอ้ใส่ไว้ก่อนแหมโชคดีโชคดีอ้าวทีมต่อไป
ลงลง
เดี๋ยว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  เขาบอกว่ามันเป็นการโชว์ อันนี้ได้แล้วข้างหลังก็ไม่ฟัง
อึบไว้อึบไว้ อึบไว้
โอ้นี่กำลังขึ้นกำลังพลิกเอาทุกลงเลย
อ๋อเขาบอกว่าเดี๋ยวจะทรมานเกินไปไม่ให้กินแล้ววาซาบิให้ใช้
ไปใช้ถาดแทน
ถาด
นี่ก็ยังชั่วหน่อย
กติกา
เอาเป็นเสียงดนตรีแบบสุรพลได้ไหมทีเดียวเลย
แต่
ออกออก
อ่า
ออกออก
อ้าวมาเลย มา1 2 3
เฮ้ย
เดี๋ยวเจอบัวลอยกูแน่
ลิลิบอล
เดี๋ยว
ไปแล้ว
เดี๋ยว
ไปแล้ว
เดี๋ยวไม่ได้พร้อมกันเลย
พร้อม
เนื้อแล้วมี
ทำตอนนี้ได้ดีทำ เอาแล้ว
ทำได้เลยเหรอ
เอาเลย เอาเลย
ไม่จบห้องหนึ่งหนูไม่ตายเลยเหรอ
เอาไปตามเพลง ไม่งั้นเอาตัวช่วยนะตัวช่วย
เดี๋ยว
แทำตอนนี้ได้
เดี๋ยว
จบเลย ไม่จบเลย
เดี๋ยวถ้ายอมทีแรกอ่ะมันจบเพลงมานานแล้วเนี่ย
มันเจ็บนะไม่เจ็บ
ไม่ตอนสุดท้ายท่อนสุดท้ายไม่ทันลงโอ้ยลงได้แล้ว
ผู้แพ้จำนวนเท่าไหร่ในแต่ละครั้งที่บอกเลขไปจะต้องออกมาถูกทำโทษนะครับที่เหลือจะเป็นผู้ทำโทษนู่นข้างหลังเนี่ยมีแผ่นเสียงทองคำอยู่แล้วบรรเลงเพลงครับ บรรเลงเพลงเป็นวงออเคสตราแต่ว่าบรรเลงต้องบรรเลงหมู่นะ
บรรเลงหมู่ใช่
ผมว่าแทงโก้กำลังดี
สมมตินะนี่สมมตินะ
สมมติ
ขึ้นเสียงไง
ไม่กล้าตีอ่ะ มึนแล้วเนี่ยบ้านอยู่ไหนเนี่ย
มันสโลว์คนเดียวเลย
ขอเลือกเพลงเองได้ไหมคะ
ขอเลือกได้เลยครับ
ขอมอบดอกไม้
ขอมอบดอกไม้ค่ะ
ขอเชิญทุกท่านบรรเลงเพลงครับ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ มันเป็นเพลงช้าก็จริงแต่เพลงเร็วดีกว่าค่ะขอบางระจันเลยค่ะ แชร์จบเลยนะขอ intro เดียว
บางระจัน
อย่างนี้มันสองแฉเลยนะเมื่อกี้ท่านแหล่เดียวนะ
จบแล้วจบแล้วธรณีกันแสง
ขอเชิญท่านสดับรับชม บทเพลงธรณีกันแสง
รอก่อน
หัวแดงเลย
ธรณีกันแสงมา และแต่ลีลาของนักดนตรี
ธรณีบ้านป้า
มาเลยครับ
ชายบางสิ่งให้มันจบไปเลยมาตีให้มันจบไปเลย
เจ็บไหมนั่นอ่ะ
กัน
เนี่ยตีจนเจ็บมือไปแล้วเนี่ย เมื่อยข้อมืออ่ะ หัดเข็ดหัดหลาบต้องสิ
3 4
เซฟไม่เป็นไรบางอาจารย์ยังอยู่
ลีลาหน่อย ทางนี้ก็เจ็บทางนี้ก็โหมีความสุขมาก
มันมากเลยนะคะเดี๋ยวตาต่อไปก่อนนะคะ
โอ้ยรอดตัวแล้วค่ะเอาผ้าออกเคลียร์เราเอง
ผมบอกนะคือหนูนี่ไม่ได้งง
ไม่ใช่
ไม่รู้เปล่าหนูนี่แหละ
หนูอย่าเพิ่งพูดอะไรเลยอันนี้อนุสาวรีย์อะไรล่ะครับ ทำไมที่นี่มีอนุสาวรีย์ด้วยเหรอครับ
ผ้าไหมพี่เอาผ้าไหม
ตะแต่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  ขอซ้อมแป๊บนึง ซ้อมเบาๆดู
ซ้อมเบาๆอะเราจริงอะ
เอาพี่ขอกลับด้านมันบุกไปด้านนี้ขอกลับด้าน มันบุกไปด้านนี้ตีกลับด้านขึ้นมาไง
อันนี้พวก หญิงสาวที่อยู่ในค่ายแล้วก็สามีออกไปรบไงนี่ไง
เอ็งมันเลวเอ็งมาเรียกข้าศึกเข้าบ้านแล้ว
บ้าพร้อมบางระจัน
รายการ ตักอังไป รายการเลิกเหรอ เป็นลมหรือเป็นลมเหรอ
พูดไปพูดไป